ถ้ามันแซ่บอีหลีสั่งอีหลี
อันยองจ้า ซุมเจ้า เมนูบ้านๆ มาแล้วจ้า มื้อนี้ ออกไปหาซื้อของจับจ่ายตลาดมาเรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้เฮามาทำกันเลยจ้า
เฮาแว้นมอเตอร์ไซค์มาเด้ มื้อแลงสิพาซุเจ้าไปเฮ็ดหมกหน่อไม้นะคะ มึงเขามีหน่อไม้อยู่แม่นบ่ ขึ้นกิโลหนึ่ง
กลับมาล้างผัก เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วจ้า เคี่ยนหน่อไม้เอาไปต้มให้เรียบร้อย หมูสามชั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆ ไว้เด้อจ้า เฮามาตำเครื่องแกงกันเลย สิใส่บักพริกบ้านเฮาเด้อจ้า มันจั่งเผ็ดสะใจดี ใส่ผงเอลซ่าลงไปนิดนึง ใส่หอมหัวแดงลงไปนำหน่อยนึง โขลกหยาบๆ บ่ต้องละเอียด ตำพริกแล้วเฮาก็มาตำข้าวเบือต่อจ้า ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่เฮาเอาไปแช่แล้วเรียบร้อย เอามาตำให้มันมุ่นแอแล ส่วนผสมทั้งเบิดก็สิมีอยู่ประมาณนี้จ้า บ่หลายดอกจ้า แล้วก็สิมีผักต่างๆ ใส่ตามใจชอบเลยเด้อ
มาแล้วจ้า สิพาเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อมื้อนี้ ก่อนอื่นกะใส่ถุงมือก่อนจ้า สิพาเฮ็ดหมกหน่อไม้ แล้วกะนี่หน่อไม้เฮาต้มมาเรียบร้อยแล้วจ้า แงบเข้ามาเลยจ้า นี่เฮากะสิเทหน่อไม้ลงก่อนเด้อจ้า เทหน่อไม้ลงก่อน แล้วกะตามด้วยหมูสามชั้นเด้อจ้า อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อ บ่ต้องดราม่าเด้อ อันนี้เครื่องแกงพริกแกงที่เฮาตำเด้อจ้า เฮาก็สิเทลงไปเลย มีบักพริก หอมแดง แค่นี้แหละจ้า แล้วก็อันนี้สิเป็นข้าวเบือนะคะ คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เราเอาไปแช่แล้วเราเอามาตำให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็เฮาสิปรุงด้วยผงเอลซ่านะคะ ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลาย ใส่หลายนะคะ ผงเอลซ่าหนึ่งช้อน เอามีอะไรจะเปิดได้ อันนี้ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ ผงปรุงรสมีปลาร้าเด้อจ้า ปลาร้า ปลานัวเฮานี่ล่ะ เฮาสิใส่ลงไป อันนี้ช้อนหนึ่ง สิมีสองสูตรเด้อพี่น้อง บ่ตายโตเด้อ บ่ต้องอันนั่นกันเด้อ ผู้ใดมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่ เบนสิใส่อย่างละช้อนนะคะ น้ำยานางเด้อจ้า เฮาก็สิกะเอาใส่ไปประมาณท่วมหน่อไม้เนาะจ้า ใส่ลงไป ใส่พร้อมคลุกคลิก เฮาก็สิคนเด้อจ้า บัดนี้ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้าสูตรบ่ตายโตอันนี้เป็นสูตรของเบนเองจ้าคิดเองทำเองเฮ็ดกินอยู่เกาหลีก็เฮ็ดแบบนี้เนาะจ้า แต่ว่าอยู่เกาหลีบ่มีใบตองมื้อนี้มีใบตองก็สิเฮ็ด แบบหมกใส่ใบตองหอมๆ บางคนเพิ่นก็สิใส่กะทิพร้อมจ้าแต่ว่าเบนบ่ใส่กะทิ ใส่เกลือลงไปนำเด้อจ้า นี่ อาโคน หอมหอมเฮาสิใส่ผักทุกอย่างสิมีผัก ผักอีตู ลูกโดดตะไคร้ต้นหอม ผักสะแงงแล้วก็ ยังนี่ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยเด้อจ้าเฮาสิใส่ลงไปเลยใส่ได้หลายใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย นี่ใส่ลงไปหลายๆโลดจ้าใส่มันหอม นี่โอ้ตายแล้วให้จังได๋สิคนได้ ใส่เลยจ้าใส่เลยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็สิยุบ โอ้ยหอมแฮงหอมผักสะแงงแฮงพี่น้องเอ้ย ผักสะแงงหั่นได้กินผักสะแงงอ่ะคิดฮอดบ้านโลด คิดฮอดไร่คิดฮอดนาคือจั่งเจ้าของเคยไปไร่ไปนา <laughs> อันขออนุญาตใส่มือในการคนเด้อจ้า ใส่ถุงมือดอกเนาะ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เฮาสิมาหมกกันเลยเด้อเฮาสิมาจับหมกกันเลยเด้อจ้าตอนนี้ เอาออกพอค่ะ
หนาวหนาว
เอามาดิเอามาดิเอามาดิค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าเราขวใส่อันนั้นนะแซ่บ มาเหลือง มาได้กินหม้อเดียว ตัด ตัดหน่อยตัวหอมไปนักตัว
อ้าวที่ห้องน้ำแท้
ไม่สิตัดก่อนจะมา
แกะเลยจ้าว่ามันสิสุกเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมึงได้สิค่าแกะแล้วเด้อ เฮ้ยหมกทำไมฮ้อนๆจ้า อู้ อุ้ยน่ากินมากเลยจ้านี่ หมกหน่อไม้ฮ้อนๆ โอ้ยหอมแฮง แต่แซ่บแฮง มากินเด้อจ้าเด้อมากินเด้อจ้าเด้อ นี่ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ฮ้อนโอ้ฮ้อน นัวนัว อร่อยมาก
โอเคนะ
ถ้าไม่เสียบคือสั่ง
เบิดแล้วนี่เบิดหมกแล้วพี่น้องแซ่บแฮง